สวัสดีชมท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมที่ชื่อว่า Nao is in Heat นั่นเองนะครับผมซึ่งผมต้องเซ็นเซอร์ด้านซ้ายนะครับผมก็คือเสื้อผ้านางแทบไม่เหลืออะไรให้ดูแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ได้รับแปลไทยจากคุณ EmiyaSanZ นั่นเองนะครับผมขอบคุณเขามากที่เขาแปลเกมนี้ออกมานั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่แนวเกี่ยวกับว่าเราต้องลงไปใน dungeon รับบทเป็นสาวและหูฟูคนนี้นั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งเรื่องข้างต้นของตัวเกมนะครับกล่าวถึงมาว่า dungeon ในโลกนี้เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งสถานที่เหล่านี้สร้างขึ้นโดยเทพเจ้า กับว่ากำลังเล่นตลกกับเราอยู่ทำให้หลายๆอย่างหลงเหลือไปกับความลึกลับเหล่านี้ผู้กล้าบางคนตัดสินใจผจญภัยและท้าทายกับความลึกลับเหล่านี้ นี่ครับสปอยเลอร์นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณที่กล้าหาญสองดวงนี้ตัวเอกและเพื่อนที่ไร้ประสบการณ์ของเขานาโอะ dungeon ที่พวกเขาท้าทายเป็น dungeon ที่ส่งทีมสำรวจกลับบ้านหลังจากที่หัวหน้าของพวกเขา ถูกสัตว์ประหลาดลักพาตัวไปการสำรวจของพวกเขาเองก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้เช่นกันหลังจากนาโอะถูกโรค สถานะผิดปกติที่ร้ายแรงนะครับตัวเอกพยายามรักษานาโอะแล้วและพบเบาะแสในเอกสารที่หัวหน้าทีมสำรวจทิ้งเอาไว้ วิทยานิพนธ์เกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่าง dungeon โลก สถานะผิดปกติ และการถึงจุดสุดยอดของผู้หญิงการผจญภัยของพวกเขาจะจบลงเช่นไรกันนะ อ่านพอเข้าใจไหมครับถ้าไม่เข้าใจก็คือประมาณว่าเราเนี่ยจะลงกับ ลงไป dungeon กับสาวคนนี้นั่นเองนะครับเพื่อท้าทาย dungeon นี้ที่เกิดขึ้นมาตามธรรมชาตินั่นเองนะครับใครที่พิชิตได้หรือว่าเจอของอะไรข้างในได้เนี่ยจะเป็นผู้ที่อาจจะร่ำรวยได้เลยหรือไม่ก็สามารถพลิกแพลงโลกใบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับไม่มีใครรู้ของใน dungeon นั้นเป็นอะไรบ้างหรือมีของลับอะไรอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งใครที่เคยเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีหัวหน้าเรานะครับที่เคยเข้าไปแล้วซึ่งเขาก็ได้ทิ้งเอกสารเรื่องต่างเอาไว้นั่นเองนะครับว่ามีโรคอะไรบ้างหรือว่า monster ประมาณไหนอะไรอย่างนี้ซึ่ง นาโอะที่เราไปลง dungeon ด้วยดันติดสถานะผิดปกติเข้าให้นั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสถานีจะมีผลเสียอะไรบ้างนั่นเองนะครับดูทรงก็เป็นเรื่องอย่างว่านะครับดูทรงจากหน้าเธอที่เขินอยู่นั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่แนวภาพขาวดำนั่นเองนะครับเหมือนเกมน้องสาวแฟนตาซีอันนู้นเลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าตัวเกมจะมีเสียงอะไรมากมายเพราะตอนนี้คือหน้าล็อบบี้ก็คือไม่มีเสียงอะไรเลยนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่เต็มแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับใครจะลองเล่นก็โหลดที่ Twitter ไม่ที่ Discord ได้เลยนะครับเกมที่ 406 นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ที่ประมาณ377 เมกนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะนะครับโอเคซึ่งตัวเกมนี้อย่างที่บอกไปนะครับเป็นภาพขาวดำนะครับแล้วก็ต้องเล่นบน joiplay นะใครที่อยากจะเล่นบนมือถือนะครับอย่าลืมโหลด joiplay เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะใครที่ขึ้น error ระหว่างต่อสู้หรือว่าต่อสู้อยู่แล้วก็ขึ้น error อะไรตรงกลางเนี่ยคือท่านผู้ชมยังเป็น joiplay เวอร์ชันเก่าอยู่แนะนำให้ลบ joiplay ทิ้งเลยก็โหลดเวอร์ชันใหม่ที่อยู่ใต้ล่าง คลิปใต้ล่าง Discord ของเรานั่นเองที่เราผมแปะไว้เนาะก็จะมีลิงก์เกมแล้วก็ลิงก์ joiplay นะครับให้โหลดลิงก์กันเนาะนี่ครับผมโอเค มาเริ่มก็มาเริ่มเล่นกันเลยแล้วกันเนาะสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะครับไปเริ่ม new game เลยนะครับ ซึ่งเกมค่อนข้างน่าสนใจสำหรับตัวเกมแนวนี้นะครับเป็นแบบ battle ที่แปลกใหม่ดีแล้วก็ต่างจากเกมอื่นๆที่เคยเล่นมานะครับผมชอบแนวเกมอะไรใหม่ๆอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันท้าทายแล้วก็แปลกใหม่นะครับ โอเค dungeon เป็นหนึ่งในสถานในปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ สถานที่ที่กล่าวกันว่าเทพเจ้าสร้างขึ้นอย่างกระทันหันผู้ทรงครองสวรรค์และโลกโอ้โหแล้วดูฟอนต์นี่ครับฟอนต์เป็นแบบ8บิตด้วยนะแบบคล้องจองกับตัวเกมด้วยนะครับโอ้โหคุณ EmiyaSanZ นี่คือแปลอย่างดีนะครับผมใครอยากสนใจอยากผลงานแปลต่างๆคุณ EmiyaSanZ เนี่ยหรือว่าไปดูเกมแปลไทยเยอะๆเนี่ยก็ไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของเขาหรือไม่ก็ ที่เขาแปะไว้นั่นแหละครับผมบอกเลยเขาแปลเกมเยอะมากนะครับฝากไปติดตามผลงานแปลของเขาด้วยนะครับแล้วใครที่ชอบผลงานการพัฒนาของเกมนี้ก็สามารถไปติดตามจากผู้พัฒนาเกมได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน ไป สถานที่ที่นำความมั่งคั่งและเกียรติยศมาแลกอันตรายที่ครองใจนักผจญภัยหลายคน โอ้มาแล้วครับเสียงเพลง นี่คือดันเจียน วันนี้การผจญภัยครั้งแรกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจากนี้ไปกังวลแต่ไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว โอ้ต้องเซ็นเซอร์หน้าอกนายนิดนึงนะครับมันมีแลบๆออกมานิดนึงนะครับผมให้ดูไม่ได้ รุ่นน้องจากกิลด์นักผจญภัยนาโอเธอยังเป็นมือใหม่แต่มีทักษะในการใช้เวทมนต์ระดับหนึ่ง นาโอพูดนะครับเพียงเพื่อยืนยันน่ะดันเจี้ยนนี้ เพิ่งสร้างขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ผ่านมาหลายสิบปีแล้วมีการจัดตั้งดันเจี้ยนใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ นอกจากนี้ดูเหมือนว่าทีมวิจัยจากเมืองหลวงได้ถอนตัวไป สอบสวนหลายคนแล้วด้วย นาโอพูดนะครับ นาโอพูดถูกทีมวิจัยชั้นนำจากเมืองหลวงได้รับมอบหมายให้สำรวจดันเจี้ยนก่อน ตามข่าวลือดูเหมือนว่าสมาชิกหลักถูกลักพาตัวระหว่างการสำรวจบังคับให้พวกเขาล่าถอยนี่ครับ เหมือนจะสำรวจได้ไม่สุดนะครับเพราะโดนคนลักพาตัวไปหรือหายตัวไปอย่างปริศนานี่ครับในสถานการณ์แบบนี้มันแค่หมายความว่ามีบางอย่างหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่สถานที่นั้นแน่ๆเลย นักผจญภัยแถวนี้มาแล้วด้วยหลีกเลี่ยงดันเจี้ยนนี้กันทั้งนั้นตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครได้สำรวจมันอีกเลยนะครับ มาดำเนินการกันอย่างระมัดระวังกันเถอะนะตามที่เราเรียนรู้จากหนังสือเรียนสิ่งสำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงการ กดดันตัวเองแรงเกินไป เพราะชีวิตมีค่ามาก อย่างไรก็ตามถ้าเราสามารถเข้าถึงส่วนลึกที่สุดของเรื่องนี้ได้ดันเจี้ยนแห่งนี้เราจะสามารถเป็นผู้พิชิตกลุ่มแรกได้เลยนะเนี่ย ใจฉันตื่นเต้นแรงมากผู้อาวุโสพร้อมหรือยัง แน่นอน เอาละเรารีบเดินทางไปกันต่อเถอะ โอเคดีครับ อันนี้ก็ถึงเวลาเล่นแล้วนะครับ ซึ่งตัวเกมก็น่าจะยังไม่สอนอะไรเลยเช่นเคยนะครับผม โอเค ด้านซ้ายบนนะครับผม อันนี้เขียนไว้ว่าปัจจุบันชั้นที่1นั่นเองนะครับ1 floor นะครับชั้นที่1ความคืบหน้า0/40นั่นเองนะครับผม โอเค ส่วนด้านซ้ายล่างนะครับเป็นรูปหัวใจเนาะ ค่าทางทฤษฎีนะครับผมก็คือ 10/10 อยู่นะครับนาโอะน่าจะเป็นเลือดนาอกนะฮะนาโอะอันนี้ ส่วนข้างล่างคือความแข็งแกร่งทางกายภาพนะครับรุ่นพี่เซนไปก็คือตัวเรานะครับก็คือ 30/30 นั่นเองนะครับเธอจะมีเลือดน้อยกว่าเราเนาะนี่ครับผมโอเค ส่วนด้านการกระทำนะครับตรงนี้จะมีด้านของ เขาเรียกว่าเดินเคลื่อนไหวไปข้างหน้าหรือ return นะครับ ก็คือกลับไปข้างหลังนั่นเองนะครับผมโอเค แล้วก็ไปกับพร้อมนาโอะนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้มีแค่2ปุ่มที่เราสามารถทำได้เนี่ยคลิกขวาได้ไหม คลิกขวาไม่ได้ยังไม่มีปุ่ม save หรอถ้า ESC เกมจะดับปะ ESC ไม่มีนะครับต้องกด X ปะ X ก็กดอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้โอเคงั้นได้แค่2ปุ่มนี้นะครับก็เลือกเป็น move ไปข้างหน้าแล้วกันนะ อ้าวกดไม่ได้ฮะกดยังไง เอ๊ะผมกดอะไรไม่ได้เลยฮะต้องกด นี่เป็นการผจญภัยครั้งแรกที่หายากไม่อาจย้อนกลับไปใน นี้ได้อีกแล้วเดินต่อไปอีกสักหน่อยแล้วกัน อ๋อต้องลูกศรแทนเลือกลูกศรขึ้นหรือลงนั่นเองนะครับโอเคใครที่เล่นมัน joiplay ก็คือต้องใช้ลูกศรเดินหน้าหรือถอยหลังนั่นเองนะครับเพื่อเลือกเนาะเมื่อกี้ผมกดถอยหลังไปแต่ว่าตัวละครมันไม่ถอยหลังเนี่ยเพราะว่ามันยังต้องเดินต่อเนาะนี่ครับโอเคป่ะเดินมาข้างหน้า โอเคไปข้างหน้ากันเถอะ let's go โอ้เจอสลามนะครับ เอาฟันไปแล้วฉันโดนโจมตีจากสัตว์ประหลาด นาโอะคุณสบายดีไหมผู้อาวุโส ร่างกายของฉันรู้สึกร้อนผิดปกตินะดูเหมือนว่าฉันจะเป็นไข้ตั้งแต่ถูก monster โจมตีก่อนหน้านี้นี่มัน ไม่น่าเลยฮะ ผู้อาวุโสบางทีคุณอาจจะได้รับสารผิดปกติหรือเปล่าไม่นะโปรดดื่มยา drop จากจักรวาลนี้ก่อน นาโอะดื่มยาอเนกประสงค์ที่มอบให้เธอนะครับ ไข้ลดลงอย่างรวดเร็ว สถานะผิดปกติเป็นโรคที่เกิดขึ้นในเฉพาะ dungeon เท่านั้นมันแตกต่างจากโรคปกติอย่างสิ้นเชิงจึงไม่มีทางรักษาได้ ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้ยาฉันเตรียมมาเพียงพอแล้วเผื่อไว้น่ะโหหน้าเธอดูกังวลมากเลยครับ โปรดระวังตัวด้วยนะ dungeon ที่เราไม่รู้จักแบบนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดภาวะผิดปกติซึ่ง ยาครอบครองจะใช้ได้ไม่ได้ผลด้วยก็ได้นะครับ ยาจักรวาลเนาะแน่นอนดำเนินการด้วยความระมัดระวังเลยนะ แล้วจะระมัดระวังยังไงมันมีแค่เดินหน้ากับถอยหลัง โอ้ my god นะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ 4/40 แล้วนะครับ โอเคไปต่อนะครับทำอะไรไม่ได้ มันมีแค่เดินหน้าถอยหลังแค่นั้นเอง มาถึงพื้นที่โล่งแล้วนะครับดูเหมือนจะไม่มีร่องรอยของสัตว์ประหลาดใดๆเลย นาโอะพูดนะครับผู้อาวุโสโปรดดูทางนั้นสิ มีสัมภาระชิ้นหนึ่งอยู่ข้างหน้าดูเหมือนจะเป็นของใครบางคนที่ นาโอะชี้ให้เห็นนะครับ พูดถึงมนุษย์ที่เข้ามาดันเจี้ยนแห่งนี้ที่อยู่ตรงหน้าเราแล้ว อาจจะเป็นสัมภาระของทีมวิจัยจากเมืองหลวงก็ได้ นี่มันหมายถึงคนที่หายตัวไปดันเจี้ยนหรือเปล่านะ มีช้อยเดียวให้ตอบนะครับ ใช่ดูเหมือนไม่มีวี่แววของผู้คนรอบๆเลยอ่ะ ฉันตัดสินใจ ดูสัมภาระก่อนบางทีอาจจะค้นพบบางสิ่งบางอย่าง ที่ฉันจะไปสอบสวนต่อได้นะครับ และก็ได้เป็น มีรอยเปื้อนเห็นได้ชัดเจนในกระเป๋าเดินทางพบบางสิ่งที่ดูเหมือนกองกระดาษหนาๆ มีบางอย่างเขียนว่า แต่เนื้อหาถูกตัดออกไป ในกลางจึงไม่ใช่หนังสือที่สมบูรณ์แบบนะครับ ชื่อเรื่องก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างความผิดปกติของสถานะในดันเจี้ยนและจุดสุดยอดของผู้หญิงเหรอ เฮ้ ผู้อาวุโสมันเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหนเหรอ มันเป็นสัตว์ประหลาดเนอะ นี่แย่มากพวกเขาเข้าใกล้มากขึ้นในขณะค้นกระเป๋าเดินทางพวกเขากำลังโจมตีไม่สามารถเลี่ยงจากตำแหน่งนี้ได้เหรอ ระวังตัวด้วยนะ เกิดอะไรขึ้นนะโอปกป้องที่นี่และรับการโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ ด้วยการมุ่งหน้าสู่ความเป็นศัตรูเหล่าสัตว์ประหลาดจึงรีบหนีจากนั้นไปตอนนี้ยังไม่ใช่เวลานั้นแล้ว โอ นาโอถอนหายใจนะครับ นาโอหลับตาทรุดลงตรงจุดนั้นไม่มีการบาดเจ็บใดๆแต่ว่าไม่มีอะไรผิดปก ไม่มีข้อผิดพลาดหรอที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากการผิดปกติทางสถานะ ไม่มีการตอบรับสายตาของฉันเลยมาใช้ยาครองจักรวาลกันเถอะ แต่ดูเหมือนนาโอจะยังไม่ฟื้นคือตัวนะครับ รู้สึกแย่กับเรื่องนี้ดูเหมือนว่าสถานะความผิดปกติไม่ได้รับผลกระทบจากยานะครับ ฉันควรทำยังไงดี คุยกับนาโอรีบหนีออกจากดันเจี้ยนตรวจสอบหนังสือที่คุณหยิบขึ้นมานะครับ โอ้ my god จะรีบหนีออกจากดันเจี้ยนทำไมโอ้โหเลยทิ้งสาวได้ไงคุยกับนาโอกับตรวจสอบหนังสือนี่ครับคุยก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ย นาโอกำลังหลับลึกนะครับไม่ว่าคุณจะคุยกับเธอมากแค่ไหนก็ตามไม่มีอะไรที่เธอตื่นเลยนะครับความจริงที่ว่าเธอดูเหมือนจะไม่เจ็บปวดแต่ก็ยังโล่งใจอยู่ดีนะครับ โอเคนั้นก็ตรวจสอบหนังสือแล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนังสือเล่มนี้ฉันหยิบหนังสือเล่มหน้านี้ที่ฉันหยิบขึ้นมาและตรวจสอบเนื้อหาอีกทีนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างหาผิดปกติในคุกใต้ดินและการสำรวจ ความใคร่ของหญิงสาว เขียนโดย ออกาโมกินะครับผมแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวิทยาศาสตร์และเวทมนต์เมืองหลวง สิ่งแรกและที่สำคัญที่สุด ความผิดปกติของสถานะประเภทใหม่คือถูกค้นพบอย่างต่อเนื่องในดันเจี้ยน และในบางกรณี ยาแผงปัจจุบันอาจจะรักษาไม่ได้นี่ครับ ฉันได้พิจารณารักษาโดยใช้ยาอย่างต่อเนื่อง วิธีการแก้ไขสถานะผิดปกติประเภทดังกล่าวเป็นใหม่มาก และครั้งนี้ฉันได้คิดค้นวิธีการใหม่แล้ว โดยวิธีนี้ตามทฤษฎีแล้วภาวะผิดปกติใดๆสามารถรักษาให้หายขาดได้ ดูเหมือนว่าหนังสือเล่มนี้จะอธิบายวิธีการกู้คืนสำหรับแต่ละอาการนะ เนื่องจากไม่มีอะไรต้องพึ่งพา ฉันจึงไม่มีทางเลือกนอกจาก เพื่อทำสิ่งนี้ไปปฏิบัติต่อ พื้นฐานของการรักษาอาการคือ การทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดในการกอดรัดด้วยความรักเป็นสิ่งสำคัญ อ๋อ วิธีการรักษาคือต้องทำให้ผู้หญิงไปถึงจุดสุดยอดให้ได้นั่นเองนะครับ โอเค พื้นฐานของการรักษาอาการคือการทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอด การกอดรัดด้วยความรักเป็นสิ่งสำคัญ ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องนำสิ่งนี้ไปทำสินะ โอเคดีครับผม เราก็เอาเธอมานอนนะครับบนเตียง แล้วเตียงมาจากไหนไม่รู้นะครับผม โอเค อันนี้คือสามารถทำการลักหลับเธอได้แล้วนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อมาอันนี้นะครับ ตัวเอกนะครับผม สามารถจูบเธอได้หรือจับเธอได้นะครับผม โอเค โอ้ สามารถเลือกคลิกซ้าย เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ว่าจะจิ้มตรงไหน จะจับจูบนี่ครับผม โอเค นี่คือเลื่อนลง เลื่อนขึ้นได้ว่าจะใช้ปาก โอ้ my god นะครับ ขออนุญาตตัดไปรายการตรงนี้ให้ดูไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเค จบแล้วดีครับ <laughs> โอ้โห คือถ้าเลือกข้างบนเนี่ย ข้างบนเป็นการเลือกการกระทำแล้วเราใช้มือใช้ปากหรือใช้ ดาบ Excalibur ของเรา ส่วนข้างล่างก็จะเป็นบอกนะว่าเราจะใช้อันสิ่งนั้นนะข้างบนเนี่ยใช้กับอะไร ใช้กับปาก หรือว่าใช้กับหน้าอก หรือว่าใช้กับส่วนล่างของเธอนั่นเองนะครับ ก็คือข้างบนเป็นการกระทำ ส่วนข้างล่างเป็นสิ่งที่เราจะกระทำใส่นั่นเอง ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งให้ทำมา3ครั้งได้ ซึ่งเราก็ยังสอดใส่ไม่ได้นั่นเองนะ เพราะเรายังเกรงใจเธออยู่นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ส่วนตัวเกมภาคนี้ครับ สิ่งที่ผมฟังเมื่อกี้ที่ผมให้ดูไม่ได้คือมีเสียงภาคภาษาญี่ปุ่นด้วย ก็คือจะมีเสียงครวญครางอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ไม่ได้ท่านผู้ชมจะไม่เหงาแน่นอนนะ ผมบอกเลยนะครับ เสียงภาคภาษาญี่ปุ่นลองครวญครางนั่นเองนะครับ การนอนหลับนะครับ การบำบัดด้วยการชักนำชายมือหนึ่งนะครับผม โอเค เหมือนเธอจะตื่นนะครับ นาโอะ ผู้อาวุโสเหรอ ทำไม อาวุโส นี่มันอะไรกันน่ะ นาโอะดูเหมือนจะจำการรักษาที่ไม่เหมาะสมจากเมื่อก่อนได้นะครับ เธอรีบอธิบายเนื้อหาของหนังสือให้ฟังนะครับ โอเค เธอยังจำได้นะว่าเราทำอะไรไปนะครับ นี่มันเป็นไปได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ แม้กระทั่งการรักษาแบบนั้น การทำสิ่งนี้ ไม่เป็นไร ต้องขอบคุณคุณที่ช่วยชีวิตฉันเอาไว้ ใช่ใช่ ใช่แล้วถูกต้องนั่นแหละ มันเป็นขั้นตอนการทางแพทย์น่ะ หรือสิ่งอื่นใด คือคุณช่วยชีวิตฉันเอาไว้ ขอบคุณนะ ไม่ ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างแตกต่างออกไป เดี๋ยวก่อนนะ ในสุดแล้วก็เสร็จสิ้นการผจญภัยครั้งแรก และก็กลับเข้าไปในเมืองวันนั้นนะครับ โอเค ฉันกลับไปที่Adventurer นะครับผมกิลแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนกลุ่มนี้นะ ทุกคนมองมาที่ฉันนะครับ โอ้พวกเขาคือนักผจญภัยที่ท้าทาย dungeon นั้น ฉันดีใจที่ทุกคุณทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ คุณเป็นอะไรหรอจู่ๆก็ นักวิจัยพูดนะครับฉันขอโทษนะ ฉันเป็นสมาชิกของทีมวิจัยที่หนีออกจาก dungeon นั้นน่ะ คนนี้ องครักษ์ชั้นยอดแห่งเมืองหลวงและดร.ออกัสโมกี้เนี่ยผู้มีอำนาจในการฟื้นฟูสถานเป็นปกตินะครับ เรามีทีมที่สมบูรณ์แบบแต่ก็ถูกทำลายได้อย่างง่ายดาย เกิดอะไรขึ้นกันแน่อย่างนั้นหรอ พวกคุณไม่ได้เจอกันอย่างนั้นหรอ สถานที่แห่งนั้นเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดในทวีปแล้วล่ะ มันเป็น dungeon สถานะผิดปกติ ฮึ ไม่มียารักษาโรคที่นั่น มันเป็นขุมสมบัติของภาวะผิดปกติทางกาม ดูเหมือนว่ามีเพียงดร.ออกัสโมกีเท่านั้นที่เขียนรายงานนี้ จะจัดการกับอาการผิดปกตินั้นได้ยังไงกันนะ เธอถูกลักพาตัวไปทิ้งฉันไว้โดยไม่มีเบาะแสเลย วิทยานิพนธ์หมายถึงสิ่งที่ฉันมีตอนนี้หรือเปล่านะ มันน่าจะมอบมันให้กับเธอได้ ไม่หยุดนะ เพราะว่าฉันมอบมันตอนนี้ไม่ได้นะเธอเรารักษาสถานปกติโดยใช้วิธีนั้นจะไม่เปิดเผยเลยเหรอ เหมือนเธอจะกังวลนะว่าถ้าเราเอาการรักษาแบบนี้ไปเผยแพร่นะครับ ทุกคนอาจจะทำเรื่องไม่ดีหรือพาใครที่ไม่ดีเนี่ยเข้าไปข้างในก็ได้นะครับ ที่เธอกังวลน่าจะเป็นอย่างนั้น นี่มันไม่ดีเลยอย่างแน่นอน เฮ้ยฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องพวกคุณทุกคนหน่อยศาสตราจารย์ยังไม่ตายเขาเพิ่งถูกพาตัวไปโดยเจ้าแห่ง dungeon นั้นนะยังพอมีเวลาอยู่การชีวิตรอดจาก dungeon ที่อันตรายแบบนั้นหมายความว่าพวกคุณทุกคนต้องต้านทานความผิดปกติของสถานะลามกนั้นได้ ได้โปรดช่วยสหายของฉันด้วย การสับกระส่ายนี่ครับตามความต้านทานความผิดปกติของสภาวะลามกเหรอ นี่ครับผมโอเค สถานะนี้เป็นยังไงบ้างเหรอ วันรุ่งขึ้นนี่ครับ โอเค ถ้าฉันคิดแบบนั้นแล้วก็นี่อาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะ dungeon ที่ไม่มีใครพิชิตได้นักผจญภัยมือใหม่2คนที่เอาชนะมันได้ ในฐานะดาวรุ่งพุ่งแรงในโลกนักของนักผจญภัยเราต้องได้รับความนับถืออย่างสูงอย่างแน่นอน นักผจญภัยที่รับ การยอมรับว่ามีความต้านทานต่อกันอาการเจ็บป่วยสถานะลามกนั่นเองนี่ครับโอเคเราต้องฝึกไว้เรื่อยจนกว่าเราจะต้านทานสถานะลามกได้นั่นเองนะครับ อย่าพูดแบบนั้นเลยนะฉันจะพยายามคิดถึงด้านบวกของสิ่งต่างๆอยู่อย่างไรก็เถอะนี่คือ dungeon ที่ยังไม่ได้สำรวจซึ่งยังไม่มีใครพิชิตได้ฉันอาจจะพิชิตสถานที่แห่งนี้ได้จริงๆว่ายังไงก็ตามนะ งั้นมาทำงานหนักด้วยกันเถอะนะผู้อาวุโส โอเคเนื่องจากวิธีรักษาสถานะต่างๆมากมายขอให้สามารถผ่านไปด้วยดีนะ ใช่ถูกต้องแล้วล่ะ เข้าใจแล้วว่าต้องใช้ยังไงแต่ว่าได้โปรดอ่อนโยนกับฉันหน่อยนะได้โปรดเถอะ ได้เลยฉันจะทำให้เต็มที่นะครับผมกำลังจะไปเริ่มต้นแล้วมาไปชิด dungeon กันเถอะพร้อมด้วยพระเอกและนาโอะนะครับ ขอฝากไว้ก่อนเริ่มต้นนักผจญภัยของคุณแล้ว อ่ะใช่กับไม่ใช่นะครับโอเค save ไว้ก่อนนะครับสามารถกด save ได้เนาะ save 1เลยนะครับผม เช้าแล้วนาโอะสวัสดีตอนเช้าผู้อาวุโสมาทำงานให้ดีที่สุดในวันนี้กันเถอะ โอ้ status เนี่ยสามารถ up status ได้ด้วยเหรอ เราจะเลือกยังไงอ่ะอันเนี้ย ให้กดเมาส์จิ้มหรือเปล่า มี attack 1 2 3 กับ defense เลือกเป็นอันไหนดีอ่ะอันนี้เหรอ เอ๊ะ what the hell โอเคอันนี้คือ dungeon ที่เราสามารถเลือกไปเข้าได้ใช่ไหมนี่ครับผมโอเค dungeon แรกนะครับผมเป็น dungeon สำรวจ dungeon ทดลองง่วงนอนเหรอ อันข้างบนนี่เป็น dungeon ลามกในสุดด้านเป็น dungeon แบบว่าsleep นี่ครับ dungeon หลับ ไม่แน่ใจมันเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่ว่าน่าจะไปไม่ได้ปะฉันเลือกไม่ได้นะครับ โอเคต้องน่าจะต้องเคลียร์ dungeon ข้างบนให้เสร็จก่อนแล้วก็จะไป dungeon ข้างล่างได้นะครับมี2 dungeon เนาะสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับ โอเค โอเคนั่นก็เริ่มเล่นตามปกติแล้วนั่นเองนะครับโอ้ผมโอเคใครลองเล่นเกมนี้ก็ลองโหลดได้นะครับผมน่าจะประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับเพราะว่าเกมน่าจะอัดมานานแล้วแต่ตอนนี้ผมไม่อยากอัดนานเกินไปเนาะนี่ครับผมอันนี้คือด้านกด shift ได้เพื่อกดรายละเอียดสาธารณะนะครับกด shift ได้ โอ้ก็จะบอกสถานะของเราเนาะนะครับผมโอเค งั้นกด enter ตามปกติทั่วไปไม่มีอะไรมาก โอเค enter ดูสถานะของเธอได้ดูข้อมูลต่างๆได้นะครับวันนี้ โอเคเอาไว้ตัวเกมวันนี้แล้วกันนั่นเองนะครับใครลองเล่นตัวเกมนี้อยากรู้ว่า dungeon มีอะไรบ้างหรือว่าอาจจะมี monster ที่ อะไรแบบแปลกแบบลามกอะไรอย่างงี้บ้างนั่นเองนะครับก็ลองเล่นดูด้วยกันนะรายละเอียดสั้นๆก็คือเป็น dungeon ลามกที่เราต้องไปสุดท้าทายกัน2คนนั่นเองนะครับผมก็เธอก็จะยินยอมที่จะให้เราไปด้วยนั่นเองนะครับคือวิธีถ้าเราติดสถานะผิดปกติเนี่ยวิธีที่จะรักษาได้คือการมีอะไรกันนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอก็จะพยายามมีอะไรกับเราไปเรื่อยๆจนกว่าเธอเนี่ยจะมีความเข้มแข็งหรือสามารถต้านทานสิ่งลามกพวกนี้ได้นั่นเองนะครับผมเพื่อพิชิต dungeon นี้นั่นเองนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าด้านหน้า dungeon หรือว่าสมบัติของ dungeon ข้างหน้าเนี่ยจะมีอะไรอยู่บ้างนั่นเองก็ต้องรอติดตามไปนั่นเองนะครับซึ่งต่อจาก dungeon นี้ก็มี dungeon ที่หลับอยู่นั่นเองนะครับเป็น dungeon sleep นั่นเองนะครับก็คือน่าจะประมาณว่าถ้าเราไป dungeon นั้นเราก็จะหลับหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับสุดท้ายคือหลับก็คือแล้วเราน่าจะไม่หลับแต่ว่าเธอเนี่ยจะหลับนะครับสุดท้ายเราก็ต้องมีรักหลับกับเธอดีนั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมที่ค่อนข้างท้าทายดีนะครับแล้วก็แปลกใหม่ดีด้วยนะครับแบบว่าโดน dungeon ไปเรื่อยๆแล้วก็ภาพเกมก็สวยด้วยนั่นเองนะครับแม้จะเป็นขาวดำแต่ก็มีเสน่ห์ในแบบของมันนั่นเองนะครับผม โอเค ใครอยากเล่นเกมเกมนี้ก็โหลดได้ที่ Twitter ผมไว้ที่ Discord เลยนั่นเองนะครับ เกมที่ 406 นั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ ใครชอบดูเกมนี้ก็ฝากกดไลค์มั่นใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นอะไรต่อไปติดตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนว่าทุกคนชอบกันนะครับผม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยหากคุณผู้ชมชอบเกมนี้หรือว่าเล่นและสนุกนะครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ให้ถึง 100 ไลค์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับผม
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป